ตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของตัว Safety Index Future เนี่ยมีโอกาสที่จะพักตัวได้ต่อในระยะสั้นนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ย ปิดลบไป 2.30 จุด อยู่ที่ระดับ 1,052.60 จุดในส่วนของตัว S50Z14 ดูเหมือนว่าในส่วนของ ปัจจัยบวกจากข้างนอกเองในเรื่องของ การผ่อนคลายนโยบายทางการเงินเพิ่มเติมของ BOJ เนี่ยจะมีการตอบรับไปค่อนข้างมาก แล้วก็กลับมาวิตกกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ของจีนที่ชะลอตัวลงกันอีกครั้งหนึ่งก็ทำให้เป็นแรงกดดันต่อ ตัวดัชนี SET50 แล้วก็ในส่วนของตัว SET50 Index Future ให้มีการพักตัวลงมาเมื่อวานนี้ ขณะที่ในส่วนของตัวเลขในภาคการผลิตของสหรัฐที่ออกมาเมื่อวานค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าที่คาดการณ์เนี่ยก็ยังสนับสนุนในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ แล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นเองเนี่ยก็มองว่ายังน่าจะได้รับแรงหนุนจาก ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาแข็งแกร่งส่วนหนึ่งแม้ว่า ถ้าดูในส่วนของยูโรโซนเองเนี่ยภาพของเศรษฐกิจก็ดูค่อนข้างอ่อนแอ อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะยังมี ประเด็นที่ยังให้ลุ้นกันอยู่ในเรื่องของผลการประชุม ECB ในวันพฤหัสนี้ว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมออกมาหรือไม่ ส่วน ในเรื่องของเงินเฟ้อในประเทศเองเนี่ยรายงานออกมาเมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นในระดับที่ไม่มากนัก ก็ยัง ทำให้มองว่าไม่เห็นสัญญาณในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยที่ชัดเจน เท่าไหร่ ซึ่งก็ทำให้ในส่วนของการประชุมกนง.ในวันนี้เนี่ยก็ยังน่าจะเห็นการ คาดการณ์ในเรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ 2% ก็ติดตามในส่วนของการประชุมในวันพุธนี้ ส่วนแรงซื้อของนักลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยในส่วนของสถาบันก็ยังมีเข้ามาต่อเนื่องก็ยังช่วยประคองในส่วนของ downside ของตัวดัชนี SET50 แม้ว่าในส่วนของตัว Safety Index Future เนี่ยนักลงทุนสถาบันกลับมาขายมากกว่า 9,000 กว่าสัญญา แต่ว่าในส่วนของต่างชาติเองเนี่ยก็ยังมีซื้อเข้ามา ต่อเนื่องเป็นวันที่ 7 อีก 6,387 สัญญาในส่วนของ Index Future ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่ากรอบการเคลื่อนไหวของตัว S50Z14 เนี่ยยังอยู่ลักษณะไซด์เวย์ในกรอบ 1,048 ถึง 1,055 จุด แต่ก็ยังคงลุ้น ว่าจะมีโอกาสเบรกในส่วนของกรอบด้านบนขึ้นไปต่อได้ในวันถัดๆไป แต่ว่าวันนี้เองเนี่ยในจังหวะที่มีการพักตัวลงมาเรามองว่าเป็นโอกาสสำหรับผู้ที่ปิดสถานะลองเดิมไปเมื่อวานนี้เนี่ยสามารถเข้าไปรอเปิดลองใหม่ในช่วงที่ย่อตัวลงมา ที่ระดับ 1,048 จุดได้ในส่วนของตัว S50Z14 ทั้งนี้ก็ให้ตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวลงหลุดระดับ 1,042 จุด ส่วน Single Stock Future เนี่ยมองวันนี้แนวโน้ม เป็นโอกาสในการเข้าลงทุนในตัว PTGC Z14 ได้ถ้าดูในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ยยังเห็นราคาเมื่อวานปิดทรงตัวเหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ย MA 5 วันโดย ในส่วน ของราคาปิดไปที่ระดับ 62.25 บวกไป 0.25 บาท ขณะที่ในส่วนของเครื่องมือ MACD เองเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะกลับไปยืนเหนือ เส้น Zero Line แล้วก็มีสัญญาณมองว่าน่าจะมีสัญญาณซื้อที่ชัดเจนมากขึ้น ส่วน RSI ยังเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อทำให้น้ำหนักเนี่ยยังอยู่ในทางบวกก็มีโอกาส ไม่น้อยเหมือนกันที่จะผ่านระดับ 63 บาทขึ้นไปทดสอบระดับ 64.70 บาท แม้ว่าถ้าดูในส่วนของราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ร่วงลงมาเนี่ยอาจจะทำให้เห็นการพักตัวลงมาสั้นๆได้เหมือนกันในวันนี้ แนะนำให้เข้าเก็งกำไรลอง PTGC Z14 ที่ระดับ 62 บาท หรือว่าต่ำกว่าโดยมีเป้าหมายทำกำไรที่ระดับ 65.50 บาท ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุดระดับ 60 บาทลงมา ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ